สวัสดีครับ ผมนายกิตินันท์ภูษา วันนี้ผมจะมานำเสนอการทำรายงานทำสไลด์โชว์บน canva ครับ ขั้นแรกต้องโหลดโปรแกรม canva จาก Google ก่อนนะครับ เข้าไปที่ Google พิมพ์คำว่า canva download และคลิกเข้าไปที่เว็บ canva.com ครับ นี่นะครับเราก็จะพบกับปุ่มดาวน์โหลด คลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นก็จะขึ้นดาวน์โหลดตรงนี้ให้รอจนกว่าดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จก็เปิดไฟล์เพื่อติดตั้งโปรแกรมได้เลยนะครับ canva นี่จะดีตรงที่เราสามารถใช้เทมเพลตหรือองค์ประกอบการตกแต่งได้ดีกว่าโปรแกรมของ Microsoft ครับนี่นะครับพอโหลดเสร็จแล้วก็เปิดติดตั้งนี่ผมติดตั้งไว้ก่อนแล้วอาจจะไม่มีหน้าติดตั้งให้ดูนะครับ พอติดตั้งเสร็จนะครับ ก็จะมีหน้านี้นะครับ หน้าล็อกอินหรือสมัครการใช้งาน ก็สามารถสมัครได้ทั้ง Gmail และ Facebook ได้เลยนะครับทั้งสองอย่างเลย นี่นะครับ เมื่อเราล็อกอินแล้วก็จะเข้าหน้านี้นะครับ ในหน้านี้เราจะสามารถสร้างเทมเพลตของเราเอง เลือกหน้ากระดาษได้นะครับ ว่าจะใช้อะไร ใช้กระดาษขนาดอะไร หรือจะเลือกจากข้างล่างนี้นะครับ จะใช้แบบ Whiteboard Presentation Infographic ขนาด A4 หรือการ์ดแนวนอน ใบปลิวแนวตั้ง หรือต่างๆมากมายเยอะแยะเลยนะครับ มีให้เลือกแบบทุกอย่างเลยครับ หรือว่าเราอยากจะใช้เทมเพลตที่ canva มีอยู่แล้วก็เลือกคลิกตรงที่เทมเพลตแล้วเลื่อนหาดูได้เลยนะครับ นี่เขาก็มีเยอะแยะเลย สมมติว่าเราจะเอาเทมเพลตนี้นี่นะครับ คลิกเข้าไปแล้วคลิกตรงที่ปรับแต่งเทมเพลตนี้เอง ก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ หน้าปรับแต่งตรงนี้ ตรงที่เมาส์ผมชี้นี่จะเป็นที่แทรกองค์ประกอบอัปโหลดไฟล์จากเครื่องหรือข้อความแทรกข้อความได้นะครับ ก็มีกล่องข้อความให้เราเลือกเยอะแยะเลยครับ ตรงนี้จะเป็นข้างล่างนี้จะเป็นการองค์รวมของหน้ากระดาษเรานะครับ ว่าจะทำกี่แผ่น สมมติเราทำสัก10แผ่นนะครับ 5 6 7 8 9 10 นี่นะครับ ถ้าเราไม่ชอบสี ก็ปรับสีตรงนี้ได้นะครับ สีกระดาษ สี background จะเอาสีไหน ตรงนี้ สีชมพู สีม่วง สีม่วงพาสเทล สีฟ้า สีแดง สีส้ม ได้หมดเลยนะครับ หรือจะหาเทมเพลตเอง ก็สามารถคลิกกลับไปแล้วเลื่อนดูได้นะครับ สมมติใช้นี้น่ารักดี ก็มี 12 เทมเพลตที่เราสามารถเลือกได้ ถ้าเราไม่ใช้หน้านี้แล้วก็คลิกขวาตรงหน้ากระดาษแล้วก็ลบ delete หรือกดตรงนี้ลบหนึ่งหน้าก็ได้นะครับ นี่กดตรงนี้จะเป็นการนำเทมเพลตนี้มาใช้ได้เลยนะครับ เทมเพลตนี้ก็มีองค์ประกอบจัดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าเราไม่อยากใช้คำนี้ก็สามารถเปลี่ยนคำเป็นคำไหนก็ได้นะครับ เช่นถ้าเราจะเปลี่ยนคำว่าสุขสันต์วันเกิดเป็นสุขสันต์วันแม่ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับนี่นะครับ หรือถ้าเราไม่อยากได้ตัวนี้ สมมติอยากได้เป็นตัวอื่น เราก็สามารถลบ แล้วก็กดที่องค์ประกอบ จะสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าจะเอาอะไร ว่าจะเป็นถ้าให้เข้ากับสุขสันต์วันแม่ก็จะเป็นรูปผู้หญิง ดูสิ นี่อันนี้อาจจะเหมือนรูปครูมากกว่าแต่ก็ดูเข้ากันนิดหน่อยนะครับ สามารถเลือกได้นะครับว่าจะให้หน้าไหนเป็นหน้าแรกหรือเป็นหน้าสองสามารถจะได้เลยนะครับ คลิกขวาถ้าเราไม่เอาแล้วก็ลบได้เลยนะครับ ชื่อเรื่องสมมติ ชื่อเรื่อง สมมติว่าผมจะเอาเป็นจิตวิทยาสำหรับครูก็นะครับเราสามารถพิมพ์คำอธิบายใต้หัวข้อหลัก เช่น จิตวิทยาสำหรับครู คำข้างล่างเป็นบรรยากาศ หัวข้อย่อยบรรยากาศในชั้นเรียน นี่ครับ ถ้าเราอยากจะแทรกรูปภาพคลิกที่องค์ประกอบครับ เลื่อนลงมา ก็จะเจอคำว่ากรอบ คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ คลิกลากแล้ว สามารถแทรกภาพจากการอัปโหลด แทรกภาพจากเครื่องขึ้นมาได้นะครับ เช่น ภาพตรวจโควิดเงี้ย ได้นะครับ ได้หมดเลย ก็สมมติว่าถ้าเราทำเสร็จแล้วนะครับ อยากจะทำแอนิเมชันขาเข้าขาออกขององค์ประกอบต่างๆ หรือกล่องข้อความก็ คลิก ตรงนี้นะครับ การเคลื่อนไหว คลิกเข้าไป นี่นะครับ จะมีการผสมผสานพื้นฐานหรือสเกล นี่นะครับ สมมุติว่าผมจะเอาการเคลื่อนไหวแบบเพิ่ม ก็คลิก เข้าไปแบบเพิ่มแล้ว เลือกตรงที่ใช้กับทุกหน้ากระดาษนะครับ ก็เรามีแอนิเมชันขาเข้าแล้วก็เหลือแอนิเมชันในการ fade ไปอีกหน้านะครับ ให้กดไปที่ 3 จุด ตรงหน้ากระดาษนี้นะครับ แล้วไปที่เพิ่มช่วงการเปลี่ยนภาพ นี่นะครับ ก็มี ละลายแบบสไลด์ สมมติว่าเอาแบบละลาย ก็จะ เป็นแบบละลาย ใช้ระวังทั้งหมดนะครับ นี่ถ้าเราอยากจะดูตัวอย่างการเคลื่อนไหวแอนิเมชัน คลิกที่ Present แล้วกดคำว่า Present นะครับ นี่ จากนี้เราก็จะสามารถดูองค์รวมการนำเสนอของ รายงานที่เราทำมาได้แล้วนะครับ กดไป สามารถใช้ลูกศรกดได้นะครับ กดไป ถ้าเราไม่พอใจก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ ตรงภาพเคลื่อนไหว จากนี้การเซฟงาน การที่จะเซฟงานของเราได้นะครับ ให้กดไปที่ แชร์ กดไปที่ดาวน์โหลด เลือกเป็น PDF แบบมาตรฐาน เลือกทุกหน้า สามารถดาวน์โหลดแบบโปรหรือแบบร่างได้นะครับ ผมก็ดาวน์โหลดแบบร่าง สามารถ สมัคร แบบพรีเมียมได้นะครับ สามารถใช้ฟังก์ชันของ Canva หลายอย่างได้ มากเลยครับ ก็เลือกที่ที่เราจะบันทึกไฟล์ หรือเลือกที่ดาวน์โหลด บันทึก เนี่ยนะครับไฟล์ของเราก็จะเข้ามาที่เครื่องได้แล้วนะครับ ก็จะสามารถคลิกเข้าไป นี่นะครับ ถ้าเราโหลดลงเครื่องเป็น PDF อาจจะไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรมาก ถ้าเราอยากจะแชร์รายงานนี้แบบมีภาพเคลื่อนไหว เราต้องทำการคัดลอกลิงก์นี่นะครับ ซึ่งต้องกดตรงนี้ก่อนนะครับ ทุกคนที่มีลิงก์อนุญาตให้ทุกคนที่มีลิงก์สามารถเข้าไฟล์นี้ได้ แล้วก็คัดลอกลิงก์ แล้วก็สามารถส่งให้อาจารย์เพื่อส่งงานได้เลยครับ ก็ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ